สวัสดีค่ะ เราจะมาดูลูกนกตัวที่สี่นะคะ วันนี้นะคะ ตัวที่สี่แล้ว กำลังจะออกมาแล้วนะคะ อ่า ไม่เคยเลี้ยงเนาะ ตื่นเต้นค่ะ วันนี้ออกมาพร้อมกันเลยนะคะ ไล่ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ออกมาก่อนนะ ตัวนี้ขนแห้งหมดแล้ว ก็ออกวันนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สามนะคะ ขนยังไม่แห้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สี่ กำลังจะออกแล้วนะคะ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเลี้ยงนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะคะ มาติดๆกันเลยเนาะ แล้วก็น้องแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ ออกมาขนแห้งแล้วเดินแบบคล่องแคล่วมากเลยอะค่ะ ลูกนกอะนี่นะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ ต้องปิดที่ฟักก่อน เพราะว่าให้ตัว ให้ตัวที่ขนยังไม่แห้งนะคะ อันนี้เราก็มารอสองตัวนี้นะจะออกมาแล้วนะคะ นี่วันนี้มีเพื่อนเลยนะคะ ออกมาพร้อมกันหลายตัวเลยอีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว อยากช่วยมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเราจะลองดูก่อนเนาะว่าน้องจะออกเองได้ไหม มีแรงออกไหม จริงๆเขาก็ปล่อยให้ออกมาเองอะค่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า มันมีกรณีที่ อย่างลูกไก่นะคะ เมื่อ สองสาม วันมาเนี่ยนะคะ ลูกไก่ตาย ก็ประมาณนี้นะคะ ออกเอง แล้วลูกไก่อะเหมือนไม่มีแรงนะคะ แล้วก็ไม่เห็น ก็คือเจาะออกมาเป็นช่องนิดๆ เป็นช่อง มีลมเข้าไปลอดเข้าไปได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้ฟักเนาะ มันก็จะอยู่ในอุณหภูมิอุ่นๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็กลายเป็นว่า ลูกไก่อะไม่มีแรงออกมา แล้วข้างในไข่อะมันเริ่มแห้ง ก็กลายเป็นเหนียวเหนียวอะค่ะ พอเรามาเห็น เราก็ช่วยนะคะ พอช่วยแกะออกมาคือน้องไก่อะมันจะเป็นเหมือนกับ ไข่ที่ ไข่ที่มันเหนียวอะค่ะ ติดขนติดอะไรแกะยากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเริ่มแห้งนะคะ ถ้าเป็นกรณี แบบนั้นนะคะ คือมันนานหลายชั่วโมงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องออกมาไม่ได้เนาะ แบบนั้นก็เลยถ้าเจอ ถ้าเจอตัวไหนที่แบบ มีแรงเปิดฝาเยอะๆอย่างเงี้ย เปิดเปลือกไข่ออกมาเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็จะช่วยนะคะ เพราะว่า น้องพร้อมที่จะออกมาแล้วเนาะ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เพราะถ้าน้องไม่ออกมาสักทีนะคะ แล้วก็นานหลายชั่วโมงอะ ข้างในอะมันจะเหนียว เหนียวแล้วก็ติดขนน้องนะคะ พอน้องอยู่ใน ตู้ฟักนะคะ แทนที่ขนน้องจะแห้งนะ มัน มัน มันกลายเป็นแห้งไม่ฟูนะคะ มันเหนียวติดไปเลยนะ น้องก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่ามันเหนียวอะค่ะ น้องไม่แข็งแรงด้วยเนาะ น้องก็เลยตายนะคะ นี่ Hello baby มาแล้วนะคะ ว้าวว้าวมีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว เพื่อนมาแล้ว นี่นะคะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในตู้ฟักนะคะ ใส่ตู้ฟักเพื่อให้น้องแห้งนะคะ ก็จะแข็งแรง แรงเยอะนะคะ ไปใส่ตู้ฟักก่อนนะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเราจะช่วยเลยนะ ค่อยๆแกะเหมือนเดิมนะคะ ไม่เห็นเนาะ มัน มัน แสงไม่มี อันนี้เขาก็จะแรงเยอะนะคะ คือเขาพร้อมที่จะออกมาแล้วนะคะ ปึ๊บ อ้าว จะออกมาแล้ว นี่เลย ปึ๊บ ออกมาแล้วค่ะ นี่น่ารัก น่ารัก น่ารักน่าชัง เบบี นี่นะคะ ต่อไปเราก็เอาไปใส่ไว้ในตู้ฟักนะคะ ใครที่ชอบก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกอย่างนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ